สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกทุกท่านครับ กลับมาพบกับกระผมบัณฑิตพราหมณ์เอกราช บุญอาจอีกคือเก่า สำหรับมื้อนี้มีคลิป รู้ได้อย่างไรว่าขวัญมา <laughs> เวลาพอพามไปสู่ขวัญเนาะ ไปสู่ขวัญอิหยังก็ดีนะครับสู่ขวัญแต่งงานสู่ขวัญนาค หรือว่าสู่ขวัญขึ้นบ้านใหม่ หรือว่าสู่ขวัญสิไปทหารหรืออิหยังก็แล้วแต่ล่ะ เวลาเข้าไปสู่ขวัญแล้วเฮาสิฮู้ได้จังได๋ว่าขวัญมา เออทำพิธีไปมันได้ผลบ่น้อ ขวัญมาหรือบ่มาน้อ มาฟัง คำอธิบายดังต่อไปนี้ครับ วิธีสังเกตนะครับ หนึ่ง เฮาสิสังเกตเห็นว่าผู้ที่ ได้รับการสู่ขวัญในขณะนั้นนะครับ ก็จะมีความสนใจ และมีความตั้งใจ ในระหว่างประกอบพิธี สู่ขวัญนั่นแหละ นะครับ อันนี้ถ้าหากว่า บรรยากาศหรือว่าถ้อยคำบทสูตรขวัญของเฮา มันเป็น เป็นไปโดยความเรียกว่า มันขลังหรือว่าศักดิ์สิทธิ์หรือว่าบรรยากาศมันให้แล้วเนี่ย บุคคลเหล่านั้นหรือว่าคนที่มาร่วมงานเขาจะมีความสนใจ มีความตั้งใจในระหว่างประกอบพิธีสู่ขวัญ นะครับอันนี้คือประการที่หนึ่ง นะครับให้สังเกตเบิ่ง ประการที่สองครับ ผู้ได้รับการสู่ขวัญนั้นจะมีอาการสงบ นะ จิตใจเขาจะสงบ มีความอ่อนโยน นะ มีความสุภาพ นิ่มนวลนะครับจิตใจของคนที่เรียกว่า เข้าสู่ ระดับ ในเรื่องของความเข้าอกเข้าใจหรือว่า ได้รับการ ต้อนรับหรือว่าได้รับการทำพิธีสู่ขวัญแล้ว นะครับมันสิอินเข้าไปในอารมณ์โบไงเนาะ สิมีอาการสงบอ่อนโยนสุภาพนิ่มนวล นี่คือ ลักษณะหรือว่าอาการ อันที่สองที่ สังเกตได้ อันที่สามครับ หลังจากที่ ฟังไปฟังไปฟังไปแล้วนะครับ ในอรรถรส หรือว่าในบทสูตรขวัญนั้น จะทำให้เขารู้สึกซาบซึ้ง ในอรรถาธิบายบทสู่ขวัญนะ นะครับ บางคนนี่ เรียกว่า ซาบซึ้งใจหลายจนน้ำตาไหลไปเลยมันซึ้งใจเนาะ น้ำตาไหล บางคนถึงห้องไห้เลยทีเดียว <laughs> อันนี้ก็บ่แม่นธรรมดาเนาะเออความรู้สึกมันเกิดขึ้นเองจังสั้น ประการที่สี่นะครับ ก็จะเกิดความอุ่นใจ นะบางคนก็เออ อุ่นใจ มั่นใจในตัวเองขึ้นมา เออเป็นอย่างสั้น รู้สึกมีคุณค่าของตนเองขึ้นมาบอกง่ายๆเนาะอุ่นใจ อุ่นใจเนี่ยครับ ประการที่ห้า เขาจะรู้สึกดีใจ ดีใจรู้สึกขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานหรือมาร่วมพิธีบายศรีสู่ขวัญของเขานั่นแหละ นะครับโอ้ยรู้สึกว่า ดีใจหลาย พ่อแม่พี่น้องที่ให้ความสำคัญ มาร่วมพิธีอยากขอบคุณโอ้ยเป็นบุญเป็นคุณหลายเนี่ยมันจะเกิดอาการจังซี่เกิดความรู้สึกจังซี่ ต่อไป ประการที่หกครับ จิตใจจะมีความพร้อม นะ มีความพร้อมน้อมรับเอาคำอวยพร นะเวลาพี่น้อง เพื่อนฝูงหรือผู้หลักผู้ใหญ่มาผูกแขนเพิ่นก็สิมีคำอวยพรให้หรือมี ข้อความมีความเว้าความจา ส่งความปรารถนาดี ให้กับผู้รับการสู่ขวัญนั้น นะครับเขาก็สิมีจิตใจที่โอ้ยอยากน้อมรับ เอาคำอวยพรทุกคนทุกทุกคนเข้าสู่จิตสู่ใจ นะขอบคุณสาธุสาธุจุงสันนะครับนี่คือ อ่า ประการที่หกนะครับจิตใจมีความพร้อมน้อมรับเอา คำอวยพรความปรารถนาดีจากทุกคนนะ ประการที่เจ็ดครับ นะ มีสติ นะ สังเกตจากกายวาจาใจเนี่ยจะสำรวมระวังมากขึ้น เป็นคนที่มีการสำรวมระวังมากขึ้น สติมาก เพราะสติมากเนี่ยอันไหนอันไหนมันก็ดูดี เฮ็ดหยังก็ ถูกต้อง นะ ทำถูกต้องทำด้วยความระมัดระวังสำรวมกายวาจาใจ นี่เป็นลักษณะของจิตใจที่มีสติ มาคล่องนะมีสติมาคุมมาคล้องมาอยู่กับเนื้อกับตัวบอกง่ายๆนะครับ ประการที่แปดครับ ประการที่แปด บุคคลที่ได้รับการสู่ขวัญแล้วเนี่ยครับ เขาจะเกิดความประทับใจ ประทับใจ จะสามารถจำสภาวะหรือเหตุการณ์ ในมือสู่ขวัญนั้นได้แม่นยำ ว่า มีความ รู้สึกนึกคิดจังใดประทับใจจังใดในมือนั้น นะครับ มันสิจำได้ ในเหตุการณ์หรือสภาวะนั้นๆได้ นะครับ นี่แหละครับก็คือแปดอย่าง หรือว่าแปดประการ ที่ สามารถ เข้าใจได้ว่าสติหรือว่าขวัญเนี่ย มา ใน เมื่อเวลามีการประกอบพิธีสู่ขวัญ นะครับเพราะฉะนั้นสังเกตได้จังซี่ล่ะ ถ้าหากว่าเป็นจังซี่แสดงว่าขวัญมาอย่างแน่นอนเออ แต่ว่าขวัญนี่หรือว่าสตินี่ถ้าบอกไปแล้วก็จริงๆก็คือสตินี่แหละขวัญน่ะนะ นะ ขวัญกับสตินี่แทบว่าสิผมว่ามันอันเดียวกันคักกับว่าใด นะครับถ้ามีสติมีขวัญมา อยู่กับเนื้อกับคิงแล้วนั่นคือ นั่นแหละคือเหมือนกับว่าเป็นที่พึ่งเป็นที่ พึ่งพาอาศัยคุ้มครองของชีวิตของเฮาแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นขวัญนี่ก็คือเหมือนกับเป็นเปรียบเสมือนตัวชีวิต เปรียบเสมือนตัวสติความรู้สึกที่ดี นะครับ มาอยู่กับเนื้อกับคิง เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าผู้ใดมีขวัญ อยู่กับเนื้อกับคิงอยู่เรื่อยๆก็เปรียบเสมือนมีสติอยู่กับเนื้อกับคิงอยู่เรื่อยๆ ช่วยคุ้มครองป้องกันสำรวมกายวาจาใจของเฮา อันใดผิดอันใดถูกสติก็ฮู้จักนะ สติฮู้จักนะ แสดงว่าขวัญก็มาอยู่กับเนื้อกับคิง นะครับ เป็นคนที่มีความอบอุ่นใจมั่นใจ นะครับ นี่ก็คือ เรียกว่าเป็นอาการที่ พวกเราสามารถรู้ได้สัมผัสได้ด้วยตนเองนะ ของจังซี่นี่ ฟังไปแล้วถ้าผู้ใดมีอาการอย่างที่ว่า ก็ บอกได้เลยว่ามีมีมีขวัญหรือว่ามีสติมาอยู่ในเนื้อในคิงแล้ว นะครับเพราะฉะนั้น การบายศรีสู่ขวัญจึงเป็นพิธีหรือว่าเป็นกุศโลบายในการ ให้ จิตให้ใจของคนเฮาหรือว่าให้ขวัญของคนเฮาเนี่ยแหละครับ ที่มันเที่ยวไปมองหันมองนี้ปรุงแต่งมองหันมองนี้ นะเมื่อเข้าไปที่บายศรีสู่ขวัญแล้วมันก็เป็นกุศโลบายดึงเอาจิตเอาใจนั่นมาสนใจ มาสนใจในเรื่องเล่า ของตนเองนะให้มาอยู่กับเนื้อกับคิงให้หูสึกโต นะครับหูสึกโตแล้วมาอยู่นี่แล้ว เวลา ได้รับคำอวยพรจากพี่จากน้องของพ่อหมอพ่อสูตรทั้งหลายนะครับเขาก็จะได้รับเอาพลังสิ่งดีๆทั้งหลายเหล่านั้นเข้าสู่จิตสู่ใจของเขา จนเกิดกำลังใจนั่นแหละ นี่ก็คือเรียกว่าเป็นกุศโลบายที่แยบยลมากสำหรับภูมิปัญญาของคนโบราณนะของผู้เฒ่าผู้แก่ที่สืบต่อกันมานะครับสิ่งเหล่านี้เป็นความจริงถ้าหากว่าเฮานั้นได้รับความสำคัญจากคนรอบข้างจากพ่อจากแม่จากทุกคนแล้วนะครับนำพลังเหล่านั้นมาสู่ตัวตัวตนของเขานั้นเขาจะเกิดความภาคภูมิใจเกิดความอบอุ่นใจนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งจะมีกุศโลบายเอาฝ้ายเอาฝ้ายผูกแขนมาผูกในขณะที่ผูกก็อวยพรนะฝากของคิดแน่ยังแน่สอนไปในให้คติสอนใจนะครับเพราะฉะนั้นแต่ละคนแต่ละคนก็มีภูมิปัญญาหรือมุมมองในการอวยพรในการส่งความปรารถนาดีในหลายแง่หลายประเด็นเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะครับร่วมล้วนเป็นพลังที่ดีๆเข้าสู่จิตสู่ใจนะครับเกิดความอบอุ่นใจเกิดพลังนั่นก็คือขวัญมานะครับก็เป็นจังไรครับหลังจากที่ฟังแล้วครับพ่อที่เข้าใจเนาะว่าถ้าเป็นอย่างนี้แล้วก็โอ้ต้องขอบคุณเด้อสำหรับพิธีบายศรีสู่ขวัญซึ่งเป็นภูมิปัญญาของไทยเฮาโดยเฉพาะในภาคอีสานของเฮาได้สืบทอดต่อกันมาซึ่งเป็นประโยชน์ต่อจิตวิญญาณของผู้คนทั้งหลายนะครับมาจนตราบทุกวันนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ถ้าหากว่าเห็นว่ามีดีมีประโยชน์ทั้งผู้สนใจนะครับผู้ที่เป็นพ่อพราหมณ์หรือคนทั่วไปก็ดีได้ฟังแล้วเข้าใจแล้วก็ที่ให้เกิดความเข้าใจนะครับว่าพิธีสู่ขวัญนั้นบ่แม่นพิธีเฮ็ดเล่นๆนะแต่ว่ามันเป็นพิธีที่ทุกคนนั้นเกิดความเลื่อมใสศรัทธาในพิธีว่าเป็นพิธีที่ให้ขวัญให้กำลังใจอีหลีนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อทุกคนเข้าใจในความสำคัญนี้เวลามีการบายศรีสู่ขวัญนะครับก็จะได้มีความสำรวมมีความรวมมือมีความร่วมไม้ร่วมมืออันใดมันสิดีอันใดมันสิงามอันใดมันสิคองเฮาก็ซอยกันเพื่อให้การพิธีบายศรีในมื้อนั้นเกิดความสำเร็จเกิดความศักดิ์สิทธิ์ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอกราช บุญอาจนะครับหรือว่าในช่อง YouTube หมอลำออนไลน์สไตล์ซอกกาวไว้น้ำแน่นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ